ครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการเจาะนะครับ เจาะหูห่วงยังไงให้มันตรงนะครับ ก็จะมีวิธีการ เราจะใช้นะครับ จะใช้เหล็กแหลมนะครับในการนำศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ สว่านสายนะครับในการเจาะนั่นเองนะครับ นี่ก็มาดูงานเลี่ยมน้ำมันเต็มนะครับ นี่จะเป็นดีไซน์ในลักษณะ ถอดได้นะครับ ลูกค้าก็จะแขวนด้วยนะครับ แล้วก็ จะตั้งหน้ารถนะครับ ตั้งหน้ารถสามารถถอด แขวนแล้วก็ตั้งหน้ารถได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการ เดินน้ำมันแบบเต็มถังนะครับ คลิปเต็มก็มี สอนอยู่ในคลิปแล้วนะฮะ เพื่อนก็ลองไปเลือกดูนะครับ วิธีการเติมน้ำมันแบบเต็มถังนะครับ ก็ในเรื่องของน้ำมัน ถ้าเต็มถังขนาดนี้นะครับ ก็จะแพงนิดนึงนะฮะ นี่ นะครับ ราคามันขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำมันด้วยนะครับเพื่อน ถ้าเราจะคิดเงินกับลูกค้านะครับ ซีซีเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเลยนะฮะ นี่นะครับ ถ้าเติมปกติคือพระปกติเล็กๆเนี่ย เติมไปสัก5 ซีซีนะครับ ก็บวกเพิ่มมาที่50 บาทก็พอนะฮะ แต่ถ้าเต็มลักษณะนี้โอ้โห หลายตังค์ครับ หลายตังค์นะครับ นี่ก็เป็นแบบถอดได้นะครับ ส่วนดีไซน์ฐานนะครับ เรา ตามใจลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้ ฐานเป็นทรงไหนแล้วก็ทำตามที่ลูกค้า ร้องขอนะครับ นี่ครับ อันนี้เต็มถังหมดเลยนะฮะ เขาชอบแบบเต็มเปี้ยนะฮะ ก็ชอบแบบเต็มเปี้ยนะครับ <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการเจาะก็ง่ายๆนะครับ ในกรณีนี้มันมีสองรูปแบบนะครับ <coughs> ก็จะเจาะก่อนที่จะแต่งหรือว่าแต่งเสร็จแล้วค่อยมาเจาะนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สว่านสายนะครับ iMac Power Tool นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น สว่านสายที่นะครับครบนะครบเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะมันเวลาเจาะมันถือสะดวกนะฮะ กับการใช้ พวกสว่านสายพวกนี้นะฮะ นี่ครับเหล็กแหลมนะครับ เพื่อนๆไปหาเหล็กแหลมลักษณะนี้มานะครับ เหล็กแหลมนะครับเอาแบบไหนก็ได้นะครับขอแค่ปลายแหลมๆนะครับ แล้วเราก็ mark นะครับ mark เบาๆพอนะครับไม่ต้องขยือทิ่มนะครับเดี๋ยวอะคริลิกจะแตกเอานะฮะ mark จุดที่เรา คิดว่าตรงนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ปากกาเคมีจิ้มไปก่อนก็ได้นะครับเล็งหาศูนย์อะไรก็ได้นะครับ ครับ จุดนี้มันแบ่งแยกด้วยสายตาได้สบายนะครับแล้วก็นะครับ เริ่มฝึกใหม่เนี่ยนะครับจับมันๆอย่างเงี้ยครับ <coughs> นี่ครับจับมันๆอย่างเงี้ย มันจับสะดวกนะครับเห็นไหมฮะ เสียดายผมถ่าย แทรกเข้าไปไม่ได้นะฮะกล้อง เราเจาะเผินๆด้านหนึ่งแล้วก็มาเจาะเผินๆอีกด้านหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือเจาะเผินๆทั้งสองฝั่งไว้ก่อน ครับ เห็นไหมฮะ เจาะด้านนี้ยังไม่เจาะทะลุแล้วก็มาเจาะด้านหนึ่งอย่างนี้ฮะ อย่างนี้มันจะเป๊ะเลยแหละครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะทะลุแล้วนะฮะ เอาแล้วครับ ปึ๊บลงไป มันจะวิ่งไปหารูที่เราเจาะนำศูนย์ไว้เห็นไหมฮะ มันก็จะเป๊ะ นะครับวิธีการก็มี ง่ายๆนะครับสำหรับการฝึกใหม่ก็ทำลักษณะนี้นะครับ คือใช้เหล็กแหลมนำศูนย์ทั้งสองฝั่ง แล้วก็เจาะเผินๆไว้ทั้งสองฝั่งนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเจาะจริงๆทะลุไปหากันนั่นเองนะฮะ คือเบสิกก็คือฝึกอย่างนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอเราเก่งแล้วเราก็ เจาะปวดเดียวเลยได้เลยนะครับมันก็เป็นไปตาม ประสบการณ์ของมันเองนะฮะเพื่อนอย่าไปเร่งรีบนะครับเพียงแค่จุดเริ่มต้นก็เริ่มแบบที่ผมสอนอย่างนี้ก่อนนะฮะเห็นไหมครับเจาะเผินๆแล้วก็พลิกมา แล้วก็เจาะนำเผินๆอย่างนี้เองเห็นไหมฮะ แล้วครับ นี้เราก็มาลงให้ทะลุเลย นะครับ ลงปื๊ดนี่ครับ สว่านสายมันก็จะเล็งง่ายนิดนึงนะครับแล้วก็จับง่ายนะครับ มั่นมือเลยทีเดียว ดิ่งมันลงไปเลยฮะ เนี่ยครับ จะกี่องค์กี่องค์ก็เป๊ะหมดครับนี่ mark ไว้ก่อนเห็นไหมฮะ mark นี่ mark ให้มันเป็นรอยจิกนะฮะ เดี๋ยวดอกสว่านมันก็จะไปตามรูที่เรา mark เนี่ยครับ จิกอย่างนี้ นะครับ อันนี้เอาให้ทะลุเลยดีไหมครับ ครับไปดูนะฮะ ถ้าจะเอาให้ทะลุเลยก็เล็งจับมันๆนะครับดูระดับของดอกสว่านนี่ครับทะลุไปเลยฮะ ดูระดับของดอกสว่านว่าอยู่แนวดิ่งขนานกันหรือไม่แค่นั้นเองนะฮะ ก็กดมันลงไปนะครับแค่นี้เราก็จะได้รูที่เป๊ะๆนะครับตรงๆนะครับ เนี่ยครับ ง่ายๆนะครับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนๆฝึกไปฝึกมาก็ แทบไม่ต้องนำศูนย์นะครับก็คือเจาะลงไปเลยนั่นเองนะครับโอเคครับนะครับสว่านสาย iMac Power 2 นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ไปสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสวัสดีครับ